สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงมือสอดไม้ประดู่นะครับตัวนี้เป็นราง K2 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 3,000 นะครับตัวนี้ไม้มือสอดประดู่ราง K2 นะครับ ราคา 3,000 จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับตัวนี้มีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับตัว Easy Lock แล้วก็มี safe นะครับ เป็น safe นกนะครับมีระบบสวิงภายในนะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้ซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีตลอดชีพนะครับเรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ นี่ครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับทรงมือสอดครับ ราง K2 นะครับเป็นรางอย่างหนานะครับ ตัดเรียวปลายลดน้ำหนักนะครับเนี่ยครับ เห็นว่ามันจะเฉียงมาจากตรงนี้นะครับจนปลายมันเรียวมานะครับ ตัวรางแทบจะเป็นรางตันเลยนะครับ จะหนามากนะครับแล้วก็จะลงมาตรงนี้ก็จะหนามากนะครับ แข็งนะครับแข็งมากรางตัวนี้นะครับปัดยางให้หลายเส้นไม่ต้องห่วงเรื่องรางดีดนะครับตัวนี้ ใส่ไปเลยนะครับใส่ 4-5 เส้นก็ไม่มีปัญหานะครับ ยิงแม่นนะครับ ยิงแม่นยิงคมนะครับเพราะว่าร่องนะครับเราออกแบบมาให้พอดีกับลูกดอกเลยนะครับตัวนี้ร่องเป็นขนาด5มิลนะครับ สำหรับลูกดอก5มิลนะครับ จะพอดีเลยนะครับลูก5มิลเนี่ยเข้าไปจะขยับได้นิดเดียวนะครับแทบจะฟิตเลยนะครับแต่ว่าจะมีความลื่นนะครับ ไม่ได้แน่นนะครับแต่ว่ามันจะพอดีนะครับ ทำให้มีความแม่นยำนะครับตัวนี้แม่นยำมากนะครับราง K2 นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ให้ไปในราคา 3,000 ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ แล้วก็ลูกดอก2ลูกยาง2ชุดแบบนี้นะครับ ปีกค้างคาวเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียม50 เซนนะครับรองรับยาง5รูนะครับนะครับ ใส่ยางได้5นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับ มือสอดประดู่ราง K2 นะครับ ให้ดูลายไม้ของแต่ละตัวนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ดูมิติของงานด้วยนะครับ ความหนาก็จะประมาณนี้นะครับดูการเข้างานนะครับเข้าท้ายสนิทนะครับ นี่ครับ ดูการเข้าท้ายนะครับ นี่ครับ เนื้อไม้แต่ละตัวนะครับให้ดูนะครับ สวยเนียนๆทุกตัวนะครับนี่ครับ ผมพยายาม จี้กล้องเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้ดูรายละเอียดของงานนะครับ สวยเงาทุกตัวนะครับ ลายไม้แต่ละตัวก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไม้ประดู่นะครับ มิติของงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูความหนานะครับ เปรียบเทียบกับมือนะครับ จะพอดีนะครับ ไม่หนักมากนะครับ จับกระชับมือพอดีนะครับ เนี่ยครับ มีตรงนี้นะครับ รับอุ้งมือเรานะครับ จะเว้าเข้าไปพอดีนะครับ นิ้วมือก็จะ เนี่ยครับ จะตกตรงไกลพอดีนะครับ กลีบมือก็จับถนัดนะครับ มันจะไม่ห่างนะครับ ไม่ห่าง นิ้วเราจะไม่อ้าออกแบบนี้นะครับ เวลาเราจับมันจะแนบเข้านะครับ แล้วก็ขยับได้นิดนึงนะครับ ทำให้มีความกระชับนะครับ นะครับ ราคาที่ 3,000 จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมเอาไปยิงปลานะครับ ไปดูกันครับ